รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เจี๊ยบอ้อมค่ะ พบกันทุกวันอังคารนะคะ แล้วก็มาเจอเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลตัวเองกับเจี๊ยบอ้อมค่ะ วันนี้นะคะหนึ่งหนุ่มนะคะ ซึ่งเป็นตำนานเพลงของเมืองไทยเลยนะคะ Boy Band ซึ่งเล่นดนตรีเก่งมากๆเลยวันนี้เราจะมาถามเคล็ดลับของเขานะคะ ว่าเขาทำยังไงให้ตัวเองดูดีไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ซึ่ง happening มากๆของเขากันค่ะ ตีแบดอยู่กับเจี๊ยบตอนนี้ พอแล้วพอแล้วว้าย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้พี่โจ
บอยแบนด์โย
คุณโจจิรายุส วรรธนะสิน นักร้องนักดนตรีชื่อดังหนึ่งในสมาชิกวง NUVO วงที่สมาชิกแต่ละคนยังคงดูดีสดใสไม่เคยเปลี่ยน วันนี้ของสองสาวเจี๊ยบอ้อมเลยขอพาคุณผู้ชม มาดูเคล็ดลับในการมีสุขภาพดีในแบบคุณโจกัน ว่าแต่คุณโจมีเคล็ดลับอะไรดีๆ บ้างล่ะครับ
เอาละค่ะ
เออค่ะ
ขออัปเดตเรื่องกีฬาตีแบดอีกสักนิดนึงดีกว่าพี่โจค่ะ
ครับ ก็ที่บ้านพ่อเป็นนักแบดอยู่แล้วเราก็โตมากับคอร์ตแบดเลยก็ตีแบดเป็น จนกระทั่งโตจนหยุดตีประมาณเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่ง
แล้วพี่สาวกับน้องชายคือพี่แจนกับพี่เจ
แจนก็เป็นนักว่ายน้ำเหรียญเงินซีเกมเลยแล้วเจก็ตอนนี้ยังเล่นเจ็ตสกีอยู่
คือทุกคนนี่จริงๆแล้วเล่นกีฬาแบบสุดยอด
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
อืม
เลยอ่ะอย่างนี้ต้อง
ครับ
เออ
ให้เครดิตคุณพ่อป่ะคะ
ใช่ครับพ่อคงมีเลือดนักกีฬาในตัวอยู่แล้วแล้วก็เราเห็นตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยพอโตมาถนัดอะไรก็ไปเล่นสิ่งต่างๆต่อไปอืม
อืม ค่ะ แล้วพี่โจคิดว่ากีฬานี่มีความจำเป็นหรือความสำคัญสำหรับครอบครัว
โอ้สำคัญมากเลยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยถ้าสมมุติคุณไม่เล่นกีฬานี่หนึ่งรูปร่างก็จะต้องน่าเกลียด
อืม
กว่านี้เกินไปหน่อยซึ่งซึ่งก็โอเค
<laughs>
แล้วก็พวกคอเลสเตอรอลเลือดแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันจะน้อยมาก
อืม
ผมก็มีช่วงหนึ่งที่หยุดเล่นไปก็จะรู้สึกว่าเป็นสิบปีนะเล่นดนตรีเป็นตอนเป็นนูโวอะไรเงี้ยก็ห่างหายจากกีฬาไปเยอะก็รู้สึกว่ามันทรุดโทรมลงก็ต้องกลับมาเล่นใหม่กลับมาเล่นใหม่ก็รู้สึกสดชื่นขึ้นทีนี้เราก็ประคองไว้ตลอดแล้ว
ค่ะ อืม
ใช่แล้ว
เมื่อกี้เห็นพูดถึงนูโว
เอ้ยอยู่ในใจเราตลอดกาลนะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
จะบอกว่าไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะก็ยังดูสดใสแล้วก็แบบ
ค่ะ ดูดีไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ดูดีไม่เคยเปลี่ยนตลอดกาลอ่ะ
อืม
ใช่
ขอบคุณครับแหม
เออ
อัลบั้มใหม่
ครับก็เพิ่งวางแผงไปนะครับชื่ออัลบั้ม
ที่เพิ่งวางไป
ซิก เอ เอ็ม แล้วก็ถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วสองเพลงแต่ทีนี้ว่าน้ำมาเราก็หยุดการร่าเริงก่อน
นำมาปากินด
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวรอรถแล้วเราค่อยทำแผนโปรโมทใหม่
เปิดตัวอัลบั้มไปผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ดี ก็ดีครับก็วิววิวที่เข้ามาดูก็เยอะขึ้นแล้วก็อย่างน้อยเราก็ได้แฟนกลุ่มเก่าๆซึ่งสองท่านเนี่ย
แฟนกลุ่ม
เสร็จ งานปั๊บควรจะไปตามแผงซีดี
แน่นอนแน่นอน
บี ทู เอส แล้วก็หยิบตังออกมาจ่ายแล้วก็หยิบ
ค่ะ
แน่นอน
ซีดีไป
เอาพี่โจไม่มีมาให้เหรอ
แน่นอน
โอ้โหได้เดี๋ยวให้พร้อมลายเซ็นใบ
คะ งง
นอกจาก
หวยเดี๋ยวใบหวยให้ด้วย
ขอซีดีเขาอีกให้เขาตีแบตทำทุกอย่าง
ดีจากเขาอีกเออ เออใช่เออก็ติดตามกันได้
อืม ใช่ครับ
อยากอยากรู้พี่โจมีส่วนในการทำอัลบั้มนี้มากน้อยแค่ไหนคะทำอะไรบ้างแต่งเพลงนี้ด้วยคะ
ก็ ก็มีเล่นกีตาร์ดูเพลงแล้วก็ร้องเพลงเรียบเรียงเสียงประสานบ้างอะไรบ้างอืม
ต้องถามพี่โจว่า
ค่ะ
ครับ
เห็นเป็นคน ออกกำลังกายนะคะแล้วก็เนี่ยมีทำงานในด้านดนตรีเยอะ
ครับ
ค่ะ
พี่โจมีเวลาดูแลตัวเองไงบ้างอย่างอาหารการกิน
เริ่มกินสิ่งที่มันมันที่มันมันน่ะน้อยลง
น้อยลง
แล้วก็กินผักมากๆแล้วก็กลางคืนก็สมัยก่อนเราเล่นดนตรีเสร็จแล้วก็ซัดเดี๋ยวนี้กลางคืนก็ต้องอดทน
อ๋อ ค่ะ
ก็พยายามเบาๆเป็นโยเกิร์ตนิดๆหน่อยๆแล้วก็นอนรีบๆนอน
นี่ไม่นอน
อืม
เพราะว่าหลังเล่นดนตรีมันจะเหนื่อยมากใช่ไหม
จะโหยมันมันร้องเพลงแล้วมันจะหมดไปหมดเลยอ่ะตรงท้องมันจะยุบไปหมดเลย
อืม
มันจะเหนื่อยมาก
นะ
เหนื่อย
นะคะใช้ energy
ใช่ใช่
มากตอนนี้ก็เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นแล้ว
เยอะ
ครับ
มีอาหารเสริมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
วิตามินอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีมีครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นเคล็ดลับของพี่โจ NUVO ของเรานะคะที่ทำให้ดูดีแล้วก็สุขภาพดีไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะนั่นก็คือทานอาหารให้ครบแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะแค่นี้นะคะก็จะทำให้เราดูดีไม่เปลี่ยนค่ะพี่โจมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะไม่ว่าจะเป็น
เกี่ยวกับ
การดูแลตัวเอง
เรื่องฝากอัลบั้มหรือการดูแลตัวเอง
อัลบั้มก็ถ้าผ่านแล้วชอบก็ไปซื้อซะก็ดีใจนะครับ ส่วนดูแลตัวเองก็อย่าเล่นกีฬาอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็เรื่องการกินก็ศึกษาหน่อยอย่าไปกินตามใจปากมากส่วนน้ำท่วมก็ให้กำลังใจนะครับเราจะผ่านไปด้วยกันที่บ้านก็แค่นี้แหละ ยังไม่ถึงไหล
แล้ววันนี้นะคะเจี๊ยบอ้อมก็มีของขวัญพิเศษมามอบให้พี่โจด้วยค่ะน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าดูแลตัวเองทุกวันด้วย Banner Plus ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณพี่โจมากๆค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะมาอัปเดตเรื่องราวให้เราฟังนะคะพร้อมกับเคล็ดลับดีๆฝากคุณผู้ชมแล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ The Racket Club ค่ะแล้วก็เจี๊ยบอ้อมแล้วก็พี่โจต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พัว
สนับสนุนโดย Banner Plus